สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะเนาะ เออไม่ได้พ้อกันโดนจ้ะ กาเนาะพ้อกันอยู่ในสวนค่ะมื้อนี้นะ ผมตะตื่น <laughs> เป็นอุยุอายะอยู่ เออฝนก็ตกน้ำได้ค่ะนี่ฝนโปรยๆนะจ๊ะเนาะ หลังจากที่ ไม่ได้กลับบ้านมาโดนโดนพี่น้องมันจะเป็นปีแล้วบอกว่ามันโควิดมันระบาดเนาะ เออหละไม่ได้กลับบ้านบัดนี้นะแต่ว่าเมื่อนี้ก็เลยแบบ มีโอกาสได้กลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะก็เลยแบบ ย่างเลาะสวนกันนะนะมันตื่นขึ้นโอ้บรรยากาศคือดีแท้จังซี่แหมฝนตกลิ้นไปปล่อยแล้วจ้ะเนาะเห็นปะ <laughs> น้ำว่าอาบกีตาว่าล่างเยอะ นั่นแหละก็ บรรยากาศมันก็สดชื่นอึมครึมดีว่าเป็นแนวไหนเป็นตะนอนตะนอนจ้ะมันฝนตกลิ้นเนาะ วันเสาร์สีแดงอากาศเย็นจักหน่อยจ้ะ <laughs> ก็เลย ย่างเลาะเบิงสวนกันนะว่าสั้นดอกก็เลยสิพาเพื่อนๆมาย่างเบิงชมสวนกันเนาะค่ะเนาะว่า หกหรือว่าหกแนวแดงสินะแม่เพิ่นปลูกหยังไว้แน่สินะเออ สำรวจอาณาจักรน้อยๆก่อน <laughs> ว่าผู้เดียวแล้วเนาะ <laughs> ไม่ได้กลับบ้านโดนเอ้ย <laughs> ทักทายผักกาดย้ายบัดดีก่อน <laughs> สำบายดีเนาะ จ้า ป้าเดี๋ยวอัน ย่างชมสวนน้ำกันพี่น้องโอ้ยอัน ตาตู้เบิร์ดอันนอนพร้อมตาตื่น <laughs> ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ <laughs> มาจุกก่อนนะจ๊ะฮัลโหลฮัลโหลสวนยายบัดดี้มีอย่างในบ้างวะ <laughs> บอกว่าว่าให้เฮ็ดอย่างคือปลูกคักแท้แม่ อืม บรรยากาศก็สิ มีหมองหกหยามหยามมันก็เกิดหลายเนาะจ้ะเนาะมันนั่นนี่ โอ้หญ้าหลายสูงพร้อม อันนี้ก็จะเป็นผักที่หญิงแม่เพิ่นปลูกไว้นะคะ ก็สิมีผักอย่างแน่เดี๋ยวพาชมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักอีตู้จ้ะงามเด้อ <laughs> เห็นปะมีแต่ต้นงามๆเพิ่นก็ตัดไปขายอะค่ะมันก็จะมีแถวชุมชนก็สิมีเป็นตลาดนัดนั่นสิเนาะ เพิ่นก็สิดกไปขายได้เพิ่นหั่นนะบอกว่าให้อยู่ซื่อๆกับบ่อยู่เด้ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียวปีเนาะจ้ะเนาะ เนาะงามบ่ อะไรแม่
สวยไหม
ฮะ
สวยไหม
สวย มาเด้ออาณาจักรย้ายบัดดี <laughs> หญิงแม่นะจ๊ะ อันนี้ก็สิผักมันอันนั่น ผักหอมแบงหอมแบงหอมบัวแม่
บัว
หอมบัวแต่ว่าทรงสิตายน้ำนี่ล่ะพี่น้องมึง
เออว่าสีตายนั่น
<laughs> มันหึมหึมน้ำเนาะ เห็นปะ
จ้า
อันนี้ผักกาดเขียวปลีนะจ๊ะนะจ๊ะแล้วก็อันนี้สิเป็นผักเสียนเนาะเห็นปะ ดอกงามงามเด้คันสมนี่สุดยอดพี่น้อง <laughs> สมผักเสียนนะจ๊ะนะจ๊ะ นั่นแหละ ผักกาดหินไว้ป่ะแม่
เออ เอาไว้แม่เก็บออก จะปลูกเอาไว้
เหรอ
เออ
อันนี้ก็จะมีน้อยหนานะจ๊ะเขียบเขียบ <laughs> บ่คันเป็นหน่วยได้นะ กำลังใหญ่ ไม่ได้พอกันโดนเนาะค่ะเฮ็ดอันนั้นมันอัน เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปหั้นนะ หลักๆก็คือขี้คร้านนี่แหละพี่น้องบ่ต้องไปอย่างอื่นไกลเลย <laughs> อันนี้บักฮุงอีหยังเอา ฮอลแลนด์บ่เหรอ ว่ามะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ เนาะ พอได้ต่ำอยู่จ้ะ เออลม นี่แหละมันล่ม นี่ก็สิหกจักหน่อยค่ะยุงก็หลายเด้ปัตตานีนะ รกๆเป็น ดงกล้วยนะจ๊ะมาสำรวจอันนี้ <laughs> สำรวจกล้วยด่างพี่น้อง <laughs> สมีบออันนี้ก็ กล้วยเครือกล้วยตะหากหลาย มาสำรวจสำรวจว่าซั่น มาสำรวจสำรวจยังจะสำรวจอยู่ <laughs> สำรวจกล้วยด่าง อันนี้ก็จะมีขาแม่แล้วอันนั้นระหว่างมองใดแล้วก็สิซักไปเรื่อยแล้วก็สิปลูกไปเรื่อยเนาะจ๊ะเนาะ นั่นแหละ โอ้ย เนาะ <laughs> ก็หน่วยตะหักแท้ บักพริกเห็นบ่เออบักพริกคือดกแท้วะ นะ ปลูกไว้ให้ <laughs> แม่แม่เป็นคนบ่กินหมากพริกเด้พี่น้องกินหมากพริกบ่ได้เพิ่นอันนั้น เพิ่นคล่ำกินแหมแต่ว่าก็ปลูกไว้หลายๆเด้ค่ะปลูกไว้ เพื่อได้กินเนาะนะดกสุดต้นเด้แต่ว่าก็ไม่ได้ปลูกกันปลูกเป็นแปลงเป็นอย่างได้ปลูกกระจายไปว่างมองใดก็ปลูกมองหันจังซี่นะ อันนี้ผักขี้เหล็กนะจ๊ะยามบ่มีอย่างกินก็คือต้อผักขี้เหล็กนี่แหละพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จะต้นใหญ่ของเขา อืม อันนี้เป็นมะเขือพวงนะจ๊ะเนาะบักแข่ง ก็ได้ใส่ต้มใส่แกง อันนี้บักนาวนี่บักนาวนี่เป็นหน่วยดกดกเลยพี่น้อง เนี่ย โอ้ต้นใหญ่แล้วว่ะสามปีปลูกต้นเนี่ย ต้นใหญ่แห้งนะ สามปี บักนาวต้นนี้เป็นบักนาวต้นแถมมานะคะเห็นปะ <laughs> ได้กินด้วยเสยเอ็นไปซื้อบักพร้าวมาปลูกวัตนี้นะโอ้ยลบฝนก่อน ไปซื้อบักพร้าวมาปลูกวันที่นี่ซื้อ จักต้นนี่ล่ะข้าเจ้าก็เลยอันนั่น ข้าเจ้าก็เลยขอขอมันข้าเจ้าก็เลยขอข้าเจ้าแถมแถมบักนาวจักต้นแน่ว่าสั้นนี่บักนาวต้นนี้นะจ๊ะเนาะ แถมบักนาวจักต้นซาว่าสั้นข้าเจ้าก็เลยแถมให้ ได้บักพร้าวมาสิบต้นเนาะบักพร้าวตายไปแล้ว <laughs> เหลือแต่ต้นแถมนี่ล่ะแถมบักนาวได้กินหน่วยอยู่จ้ะหน่วยใหญ่พร้อม แป้นพิจิตรค่ะ ฝนตกแห้งได้พี่น้องเนี่ยหลบฝนอยู่โฮมไผ่เห็นปะฝนตก อันนี้กอไผ่แม่นะจ๊ะ <laughs> นี่หลบฝนอยู่ร่มไผ่นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักขี้เหล็กคือเก่าค่ะยอดงามงามแด่ นะ <laughs> ผักขี้เหล็กอันนี้จะเป็นต้นหมากต้นหมากใหญ่แล้วเนาะเมื่อปีที่แล้วก็พาเลาะสวนอยู่จ้ะเพิ่นยังต้นน้อยๆค่ะขอมืออยู่อันปีนี้มาใหญ่แล้วใหญ่ไว้อยู่เด้ หมากที่เอ่อ หมากที่ข้าเจ้าผู้เฒ่าเพิ่นเคี่ยวหมากแหมเออนั่นแหละ ซึ่งมันแถวบ้านเขาบ่ค่อยมีแล้วค่ะแม่ไปเอามาได้ใส่บ่รู้เห็นไหม <laughs> มันก็ปลูกไว้ อืม อันนี้ก็จะเป็นดงกล้วยเนาะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูปลูกสามปีแล้วบ่คันได้กินหน่วยอยู่คือปลูกปลูกแบบไม่ได้ดูแลเนาะปลูกถิ่มไว้ซึ่งสินะ ปลูกสองต้นเหลือต้นเดียวนี่แหละจ้ะ แล้วก็จะมี coconut นะคะ coconut <laughs> มะพร้าวปลูกไว้ประมาณสิบต้นอยู่จ้ะเหลือจากต้นบัว นั่นแหละก็ต้นใหญ่แหละปีหน้าก็ได้กินหน่วย <laughs> นี่ก็จะเป็นตะไคร้เนาะ จ้ะ กะเพรา เห็นใบกะเพราแล้วเครียดเครียดเครียดอย่างตีแบบญี่ปุ่นนะคะได้ซื้อกินสิไหมมัดละสิบบาทสิกัน ได้กินเทือสองเทือเนาะ ก็มาเป็นอย่างหรอวะจมไปสละ <laughs> อันนั้นก็จะเป็นขนุนนะจ๊ะขนุนดกมากจ้ะแล้วก็ ย้ำเขาสุกกับหูเนื้อเขาแบบ เนื้อสวยนะคะเนื้อสวยแล้วก็อร่อยมากๆเลย ขนุนขนุนแม่อันนี้ก็จะเป็น coconut เหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น coconut คือเก่า อันนี้จะเป็นบักเวอร์ค่ะเห็นหน่วยบักเวอร์บ่ <laughs> หรือภาษากลางเรียกว่ามะง่วนะจ๊ะกสิหน่วย แบบนี้แหละกลมๆแต่ใหญ่กว่ามะนาวหน่อยนึง เข้ามาข้างในก็จะเป็นมะกรูดอันนี้ก็จะเป็น coconut อีกต้นหนึ่งก็หลายต้นแถวะ แม่ปลูกไว้นะจ๊ะเนาะ ว่าผักขี้เหล็กงามงามพี่น้องผักขี้เหล็กก็ประมาณ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกต้นอยู่จ้ะผักขี้เหล็กเจ็ดแปดต้นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดนะจ๊ะต้นมะกรูดแต่ว่า สวนข้างในมันหกค่ะข้างในหกไปบ่ได้เห็นปะหญ้ามันเยอะมากก็ทางข้างในนู้นก็จะมีมีมะพร้าวอยู่ประมาณสามสี่ต้นมะม่วง น้ำหล่อแต่มันหกกล้วยแน่มันไปบ่ได้ <laughs> อุ้ยกล้วยเพราะตัดโบมเหรอเด้เนาะนั่นมืดปะจ่ามันมืด โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับดีกว่าเนาะอ๋อบักกูดเขาเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง นั่นนะปลูกเองกับมือเด้อจ้ะนี่อ่างก่อน <laughs> อ่างก่อนจ้ะอ่างก่อนเด้อ <laughs> แหล่โซตาย นะคะเบิ่งบักมีไกลๆ โอ้ยไปทางใดล่ะพี่น้องเอามุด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 นะจ๊ะ เออก็จะมีขามีบักนัดบักนัดนี่เอา ของมาแต่ทงนาจ้ะมาปลูกไว้ <laughs> ติดเสย แน่บักมีเฮาพอกินเมี่ยงพอซุปเนาะ เนี่ย ปลาทึดดกเถอะวะ นะคะ ยุงก็หลายหลายเด้อนี่ นะคะ ก็นี่ค่ะ ที่บ้านเฮาเนาะบรรยากาศดีให้หน่วยบักมี ข้างบนก็มีเด้ นะ ไหน หน่วยงามๆเลยจ้ะ อันนี้มะม่วงนี้ก็จะเป็นบักม่วงบักม่วงมันนะฟ้าลั่นบ่คะเออนั่นแหละ โอ้แมนฟ้าลั่นเขียวเสวยแหมเออประมาณนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นต้นพลับพลึงเนาะ ว่านชนแก้ฟกช้ำ อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงอกล่องค่ะอกล่องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผัก ชะพลูใบชะพลูเนาะค่ะเนาะผักอีเลิศบ้านเฮาว่าสิย่างเข้าไปสวนข้างในอยู่จ้ะมันมันไปบ่ได้โอ้แมงอันนี้ แมงอย่างนี้ แมงมุมเห็นบ่ค่ะ อยู่ทางบ้านเอิ้นแมงย่างซีนแหมเอิ้นคือกันบ่แมงมุมอีหยังกับลูก แมงย่างซีนอย่างเดียว บ่กล้าไปแล้วย่านเขากัด ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขมิ้นชันเนาะจ้ะเนาะ ขมิ้นชันบ่ <laughs> นั่นแหละก็มี พอได้เก็บอยู่เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะมันก็ยังโชคดียังมี <laughs> ยิงแม่เนาะปลูกไว้ให้ได้ชมให้ได้กินกลับมาบ้านนะสินะ ก็ น้องเบิ้งยุงหลายอีหลีเด้เนี่ยเขาไม่ได้ย่านเขาเลยได้เอออะไร ฝนตก <laughs> หนาบ่ละหนากับบ่ล่างเห็นปะ ตีบ่ <laughs> ท้องไข่อองปองอยู่ยะ เบิ่งดู เพิ่นคือเสียเพิ่นถือเลขเนาะเบิ่งก้นเพิ่นสีแดงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคันนะเนี่ย อือดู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  ไป ไปเสยอันนี้ก็จะเป็น เสร็จละ คือเห็นตะคน <laughs> ว่าสิให้เบิ่งบักข้าวอะนะง่วงขึ้นง่วงขึ้นแล้วเห็นตะคนไป เออพอเห็นละอันก็ต้นบักพร้าวอยู่ข้างบนค่ะอันนี้เป็นหน่วยหลายปีแล้วโอ๊ย ยังวะ เออ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น มะฮุ่งผูเนาะ เขาเป็นดอกอะค่ะดอก อืมนั่นแหละ ยุงหลาย ฝนตกแห้งแล้วเห็นว่าเปียกหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบักพริกเอ่อเออเอ้ยอะไร นี่ก็จะเป็นบักพริกค่ะถ้าเพื่อนๆติดตามเนาะแต่ว่ากับ ตั้งแต่ปีที่แล้วปลูกไว้ปีที่แล้วปลูกเล่นๆพี่น้องได้กินอีหลีแม่ต้นใหญ่พร้อมเด้อไว้ต้นเดียวก็ได้กินพี่น้องเห็นว่า เป็นพริกที่เขาปลูกถางหญ้าถางป่าหญ้าตั้งแต่ เฮ็ดคลิปแรกๆเนาะจ้ะเนาะปีที่แล้วค่ะนะเออกระปลูกบักพริกต้นนี้ละเล่น <laughs> ได้เสยได้กินเสยเห็นเนาะ เออเห็นแหละก็จะเป็น เบิ้งอันนั่นรอเบิ้งใบกล้วยด่างกับบ่มีดอกพี่น้อง <laughs> มีแต่ใบงามๆนี่แหละ เออบรรยากาศสดชื่นดีจ้ะอันนี้ก็วกออกมาโอ้ยยุง นี่ ตกตาเลยอันนี้ผักกาดเขียวปลีของแม่นะจ๊ะปลูกไว้ขายเนาะกับให้พี่ให้น้องเพิ่น ได้กินน้ำมาจ้ะอันนี้ก็จะเป็นกะเพรากะเพรากระเจี๊ยบ หลายจ้ะ อันนี้กะเพราไอ้นั่นกะเพราสีม่วงเห็นปะกะเพราใบม่วงนะจ๊ะ อันนี้ต้นหมักม่วงค่ะแม่มันสูงมันสูงมันใกล้บ้านอะนะแม่แล้วก็เลยตัดลง จ้ะอันนี้ก็จะเป็นน้อยหนาเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นผักแพรวนะจ๊ะ เบิ่งดอกผักแพรวพี่น้องเพิ่งเคยเห็นคือกัน นะ ดอกเล็กๆสวยอยู่เด้ ผักแพรว อีกก็ซุปหน่อไม้กับลาบกับปนแซ่บเมิด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลูกเดือยนะคะเป็นลูกเดือยบ้านเฮาเนาะ เห็นบ่เก็บกินได้ละเด้เห็นไหม บักเดือย ซึ่งซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นแล้วนะจ๊ะเนาะบ่รู้แม่เพิ่นเอาเอาพันธุ์มาแต่ใส่เด้นี่เพิ่งเห็นคือกันหลายปีแล้ว เห็นบ่ ย่างดกเลยพี่น้องเห็นบ่ผู้ใดเคยกินบักเดือยแบบนี้แน่ น่ะเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่ามานี่ เพราะขัวบักเดือยเนาะเพิ่นเอาไปขัวเพิ่นไปต้มเอ้ยต้มสันดอก <laughs> ว่าไปทั่วทีม นะคะลักษณะต้นกับคล้ายๆข้าวโพดนะจ๊ะเนาะ คล้ายๆต้นข้าวโพดนะเนี่ยแต่ว่าลำต้นเพิ่นสิน้อยกว่า อันนี้ เนาะลักษณะลำต้นก็จะเป็นกออยู่นะจ๊ะ พอโปมือนี่แหละ เนี่ยก็จะสูงอยู่ประมาณสองเมตรนี่แหละค่ะ เห็นว่าเนี่ยก็จะเป็นรากเขาแล้ว เนี่ยใบลักษณะใบก็คือคล้ายๆข้าวโพดอะจ้ะ แต่ว่าก็จะเล็กกว่าอยู่ นะ ลูกอ่า หน่วยสีดำเนาะหน่วยสีดำเพื่อนนี่ก็ เห็นไหมก็สิกินได้แล้วจ้ะ ลูกเดือยลูกเดือยหมักเดือยบ้านเฮาเนี่ย เป็นมัน มันแก้วแดงเนาะ <laughs> มันแก้วนะจ๊ะหรือว่ามันเทศเนาะค่ะเนาะอันนี้ บุ้ยย้ายมีอันนี้นะ <laughs> มีอะไรนะ เนี่ยที่เขากำลังฮิตกันนะคะไม้ประดับ นี่มะเขือมะเขือนะจ๊ะมะเขือภาษาพุทธไทยเขาเรียกมะเขือนะจ๊ะ นี่ก็นี่เลยค่ะก็จะมีผักบุ้งผักบุ้งน้าจ้ะ ล่าคือมีหลายอย่างแต่ว่าย้ายบดีไหม <laughs> อันนี้ก็อุ้ยมะเขือกำลังพอแซ่บๆเลยเห็นไหม หน่วยงามๆ อันนี้ก็เป็นผักกาดเหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นบักขามอ่อนโอ้ใส่ต้มกบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยวันแล้วก็คืออยากกินใช่ป่ะกินต้มปลากดแหม่เนาะ <laughs> คืออยากกินต้มปลากดจังสั้น ปลากดไข่เนาะอ่านกินแล้วได้บันหิวข้าว อันนี้ก็จะเป็นต้นผักขี้เหล็กเหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น นะ ดูมีผักแป้นผักแคอันข้างในก็จะเป็นดีปลี อ้าวแม่ปลูกถั่วลิสงไว้น้ำอ่ะถั่วดินนะจ๊ะหรือว่า ทั้งบ้านเอิ้นบอกถั่วดินแหมอืมนั่นแหละก็จะเป็นถั่วลิสงนะจ๊ะเนาะเห็นไหม <laughs> โอ้มีหลายอย่างเถอะวะ หญิง อันนี้ก็ชมสวนไปเพลินๆนะจ๊ะเนาะไม่ได้พ้อกันโดนคลิปยาวๆเด้อมื้อนี้เด้อ อันนี้ต้น หวานไผ่ไหมพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ เออนั่นแหละต้นว่านไพรนะจ๊ะ เป็นผักได้ค่ะเป็นสมุนไพรพร้อมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็จะเป็น หมากสีดาเนาะค่ะเนาะแม่ละห่อไว้ติวะคือขยันแทว่าย้ายบดี เนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นก็พอได้กินค่ะ พาชมเนาะเพลินๆ <laughs> พาชมเพลินๆเหมือนพาชมเพลินๆ <laughs> ว้าวเนอวะเฮ้อ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร่นะจ๊ะหัวสิงไข่ทางบ้านเอิญหัวสิงไข่ อันนี้ ฟ้าทลายโจรบ่ มันแน่ใจเด้อ น่าจะเป็นฟ้าทลายโจรนะจ๊ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นหมากสีดาเนาะเพิ่นห่อไว้ อันห่อบ่ได้ก็นอนเจาะ โอเคค่ะก็หลายหน่วยอยู่ <laughs> พอได้กินอันนี้ก็จะเป็นมะกรูดมะกรูดมะกรูดอืมต้นใหญ่ๆจะซองต้นคู่กัน โอเคโอเคเลยเลาะสวนเลาะอาณาจักร <laughs> อาณาจักร
เป็นหยังมาบรรยายดีแท้อยู่นี่
<laughs> เลาะอาณาไม่ได้กลับบ้านโดนเอ้ยเลาะอาณาจักรพันล้านก่อน <laughs> ฮะ แล้วบางนอกกล้วยสิได้ขุดปลูกบ่สันดอกหวะ
โอ้ตัวยายพี่เราหมูเถอะ
น่าโทรมาย้ำใดดังเหินเบิดแย่ย้ำกลางคืนนั่น <laughs> ฟังเสียงเว้าหนนะไปเฮ็ดหยังมาเนาะคือฟังเสียงเหินเหินหนนะ
มันบ่เป็นตะยุซื่อๆนี่เดี๋ยวเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
เออก็ในตังแล้วออกกำลังกายไป
เออ ที่เกี่ยวก็เขาก็ได้กินได้ยา
จ้า
เขาบ่ได้ซื้อ
เนียนอยู่ละหวะ
เขาเลยหอดขายเพิ่นเอาเฮ็ดไปเฮ็ดมา
เออ เพิ่นว่าพอได้ซื้อน้ำอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
ว่าว่าแต่อีตนแท้พะนะ เออบ้านเฮาผู้ใดขายสะดุ้งบ่เฮออยากไปตึกสะดุ้งแหม
จะรุ่งขามันบ่
ทั้งขาทั้งสุยาง
อันด่างมันก็ไปซื้อว่าหนองแคน
บ่
ซื้อน้ำบักกะสบาทได้
บ่ เออ
มันก็มีเป็นสูตรที่ได้เห็นอยู่
บ่เออนั่น
ทั้งขาทั้งคัน
อยากได้แต่ว่าสิได้ไปยกบ่หั่นนะ
โอ้ยแกเหลือเนาะเดี๋ยวซื้อมาเสียงอยู่
แม่นว่า เหรอเห็นเพิ่นยกคือมันมันแท้วะ สิได้เห็น สิได้จักน้ำหั่นนะ โอเคพี่น้องพอแล้วพอแล้ว <laughs> ยุ่งหลายพี่น้องเออหั่นแหละ <laughs> ก็ ก็อีหยังวะ <laughs> ก็แล้วก็ลืมกับพี่น้องกับได้มาบ้านเนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้นั่นนั่นไม่ได้มาบ้านโดนเราได้ตั้งแต่โควิดเนาะโควิดระบาดวันที่นี่น่ะ เขาก็ย่านเขาเอาเชื้อโรคมาปล่อยที่บ้านนั่นสิแม่เขาก็เลยบ่กล้ากลับมาบ้านสินะพอดีเขาฉีดวัคซีนวัคซีนครบครบสองเข็มแล้วมันตอนนี้น่ะก็เลยพากันมาบ้านนั่นสินะหยุดวันหยุดเนาะจ้ะเนาะก็เลยพามาเลาะอาณาจักรพันล้านของเรานะคะ ซึ่งมีหลายอย่างหลายแนวนะคะเนาะให้เขาแบบชมเพลินๆเนาะกับพอได้ย่างเบิ่งจังสินะซึ่งเจ้าของก็ไม่ได้ปลูกได้แม่ปลูกไว้นะจ๊ะเนาะก็จะมีผัก หลายอย่างเนาะใบกะเพรา ผักกาดเขียวปลีผักกาดหิน ใบบักเขือบักแข้งสินะผักขี้เหล็กดอกแค่บาซีดาเออหลายอย่างอยู่พี่น้องอะไรมาซึ่งก็บ่แปลกอะค่ะเพราะว่าตามชนบทบ้านเฮานี่ซึ่งก็จะมีแบบนี้เกือบทุกครัวเรือนอยู่แล้วจังซี่นะซึ่งมันก็บ่แม่น อ่าว่าคือคือมีหลายแท้นู่นนั่นนี่บ่แม่นค่ะอันนี้เป็นวิถีชีวิตของอ่าบ้านเฮาเนาะค่ะนะซึ่งแต่ละบ้านแต่ละหลังแต่ละที่ครัวเรือนเพิ่นก็สิมีแบบนี้อยู่แล้วเนาะซึ่งก็บ่แม่นเรื่องแปลกหยังเลยเพียงแต่ว่าเฮาเฮาแบบบ่ได้กลับบ้านโดนเนาะบ่ได้กลับบ้านโดนเฮาก็เออมาชมให้มันเจริญหูเจริญตาจักหน่อยสินะซึ่ง อ่าไปที่ทำงานเฮามันก็มีแต่รถยนต์เนาะรถยนต์กับอีหยังก็บ่รู้แหละอ่อนอัวอยู่ทั้งนั้นน่ะแต่ว่าก็ด้วยหน้าที่การงานเฮาก็ต้องไปนะพี่น้องเนาะเออถ้ามีโอกาสก็ได้กลับมาบ้านสิล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องไฟแล้วก็พาเลาะดนแล้วบ่ได้พ้อกันโดนเป็นคลิปยาวๆเนาะค่ะเด้ออยู่เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ โดนๆพ้อกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้แน่พี่น้องจ้าบ่แชร์ก็ได้ถ้าแชร์ก็แฮงดีหลายเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย และ